สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะครับผมกับรายการ 21 Shotgun ข่าวสั้น 8 นาที ปุ้งนี่นะครับวันนี้นัดเดียวพอ เพราะว่าข่าวอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ต้องบอกว่ามีข่าวที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญด้วยนะครับมาเล่าให้ฟังกันเนาะแต่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมกับ PK24 นะครับผม PK24 นะครับเว็บไซต์ออนไลน์เนาะก็พี่ๆคนไหนนะครับชอบการแข่งขันเดิมพันนะก็แอดไลน์นะครับไปได้เลยที่ @pk24 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ มา เรามาดูกันดีกว่าทุกคนนะครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับก็อ่ะอย่างแรกก็นี่เลยนะครับคนในภาพนี้เลยนะครับเรนโดทอสซานะครับนี่ตัวเก่งของเรานะครับปีกตัวเก่งของเราเนาะก็ล่าสุดนะฮะมีรายงานออกมาแล้วนะครับนะว่าเรนโดทอสซานะฮะก็ได้ประกาศถอนตัวจากทีมชาตินะครับใน การแข่งขันครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับนะไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะว่าทอสซาเนี่ยนะฮะมีอาการบาดเจ็บที่ hamstring นะครับนะในเกมล่าสุดกับแมนซิตี้เนี่ยทอสซาลงได้ครึ่งเดียวนะครับครึ่งหลังก็ถูกเปลี่ยนตัวออกใช่ไหมเป็นมาร์ตี้ลงมานะครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยนะครับทอสซาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ hamstring นะครับซึ่ง ถามว่าบาดเจ็บหนักไหมเนี่ยนะครับมันยังไม่มีอัปเดตออกมานะว่าหนักไม่หนักยังไงนะครับนะแต่ว่าเท่าที่เข้าใจนะครับนะก็นั่นแหละประมาณ 1-2 สัปดาห์เหมือนเดิมนะครับซึ่งก็ มันก็ตรงกับไทม์ไลน์พักเบรกทีมชาติพอดีนะครับถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับถ้าหากว่าไม่บาดเจ็บหนักจนเกินไปเนี่ยนะครับนะพักเบรกจากทีมชาติกลับมาเนี่ยทอสซาก็น่าจะกลับมาพร้อม 100% เหมือนเดิมนะครับนะก็อ่ะสู้ๆทอสซานะครับขอให้หายไวๆนะครับนะ แล้วก็อีกข่าวนึงฮะก็นี่คนต่อมาเลยครับบุกโยซาก้านะฮะก็มี segment นะครับนะจากทีมชาติอังกฤษประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะว่าบุกโยซาก้านะครับก็ได้ถอนตัวจากเกมจากโปรแกรมทีมชาติล่าสุดเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับนะโดยซาก้าเนี่ยนะฮะก็มีอาการบาดเจ็บติดตัวมาตลอดเนาะอย่างที่เราทราบกันนะครับซึ่งก็แฟนปืนเราก็กังวลกันใช่ไหมนั่นนู่นนี่นะครับก็ล่าสุดเนี่ยเกมกับซิตี้เขาก็ไม่ได้ลงด้วยนะครับนะก็ทำให้โปรแกรมทีมชาติล่าสุดเนี่ยนะครับซาก้าก็ถอนตัวออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะซึ่งก็ ในมุมของแฟนปืนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นข่าวดีแหละใช่ไหมเพราะว่าเราก็อยากให้ซาก้าเนี่ยพักอยู่แล้วนะครับนะซึ่งก็ได้พักเต็มๆเหมือนเดิมนะครับ2สัปดาห์กับการเบรกทีมชาตินะครับก็เช่นกันกับทอสซานะฮะถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆถ้าหากว่าไม่มีอะไรเลวร้ายเกินไปจริงๆเนี่ยนะครับนะกลับมาจากพักเบรกทีมชาติเนี่ยซาก้าก็น่าจะกลับมา 100% เหมือนเดิมแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวยังไงมารอดูอัปเดตกันก็แล้วกันนะฮะ ซาก้าทอสซาถอนเรียบร้อยแล้วนะครับนะ แล้วก็ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับนะนี่คนนี้เลยอ๋องงสิใคร คนนี้คือใครนะครับนะ <laughs> คนนี้เขาชื่อว่าโยฮันแลงนะครับนะโยฮันแลงเนี่ยนะฮะก็ล่าสุดนะครับนะถูกประกาศถูกแต่งตั้งนะครับนะให้เป็น sport director ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเป็น Technician Director นะครับนะคนใหม่ของสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะโดยโยฮันแลงเนี่ยนะครับนะก่อนหน้านี้นะครับเขาก็เคยทำหน้าที่ประมาณนี้แหละนะครับนะเป็น Global Director of Football Development นะครับนะของสโมสรแอสตันวิลล่านะครับนะก็เกี่ยวกับเป็นเชิงผู้บริหารเชิงเกี่ยวกับเทคนิคนั่นนู่นนี่นะครับนะซึ่งสเปอร์เนี่ยอย่างที่เราทราบกันใช่ไหมว่าก่อนหน้านี้นะครับนะคนที่ดูแลในภาพรวมตรงนี้จะเป็น ชื่ออะไรนะของยูเว่อะ ปาลาติชีใช่ไหมแล้วคนนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนมีปัญหาไปมีเรื่องมีราวไปใช่ไหมครับทำให้ตรงนี้มันก็ว่างอยู่ ซึ่งก็เป็นโยอันแลงเนี่ยนะครับคนล่าสุดที่เข้ามาทำตรงนี้นะครับแต่ว่าดูจากชื่อตำแหน่งเนี่ยนะครับนะเขาไม่ได้เป็นบอเป็นดอฟโดยตรงนะครับเขาเป็น Technician Director ซึ่งก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในตอนนี้เบื้องหลังของสเปอร์เนี่ยในโครงสร้างเนี่ยมีการแต่งตั้งใครเข้ามาเพิ่มหรือเปล่า หรือว่าจะเอาโยฮันแลงเนี่ยเข้ามาดูแลตรงนั้นเต็มๆเลยก็เดี๋ยวยังไงมารอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับนะว่าสเปอร์ภายใต้การทำงานของโจฮันแลงเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโจฮันแลงนี่ก็เคยทำงานอยู่กับวิลล่ามานะตั้งแต่ปี 2020 นะครับจนถึงปี 2023 ก็ถือว่าโอเค เป็นคนที่มีโปรไฟล์ประมาณหนึ่งแล้วก็มีความสามารถนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับกับการเสริมทีมงานหลังบ้านแบบนี้นะครับและสเปอร์ตอนนี้ก็ฟอร์มดีมากๆด้วยนะก็อ่ะรอดูกันแล้วกันนะครับนะ แล้วก็ ข่าวต่อไปเป็นอันนี้บ้างนะครับ เอ้ยทุกคนจำกันได้ไหมคนนี้คือใครนะครับ <laughs> หลายคนอาจจะงงว่าเอ้ยคนนี้ใครวะนะครับ คนนี้คืออัลเบิร์ต ริเอร่านะครับนะอดีตนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็กะจะไม่ได้เอาข่าวนี้มาไปเพราะผมรู้สึกว่าคือมันไม่ใช่ข่าวใหญ่อะไรนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบริเอร่านะผมชอบอัลเบิร์ต ริเอร่าตั้งแต่สมัยอยู่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับแล้วก็ย้ายไปกาลาตาสลายผมก็ชอบมากๆนะครับนะ ล่าสุดนะริเอร่าเนี่ยคือเขาก็กลายเป็นโค้ชไปแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดโรมาโนรายงานออกมานะครับว่าอัลเบิร์ต ริเอร่านะครับได้รับการแต่งตั้งนะฮะให้เป็น head coach คนใหม่ของบอกโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะซึ่งก็แหมถือว่าว้าวเหมือนกันนะ เพราะว่าหลังจากที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปผมก็ไม่ได้เห็นชื่อเขาอีกเลยนะครับ มาโผล่อีกทีก็คือเป็นโค้ชไปแล้วนะครับ แล้วก็คุมบอกโดด้วยนะ ทีมใหญ่ในลีกเอิงด้วยนะครับนะก็ขอให้success ในอาชีพนี้ก็แล้วกันนะครับนะกับอัลเบิร์ต ริเอร่านะครับ ใครจำอัลเบิร์ต ริเอร่าได้กดเลข1มาให้หน่อยนะในคอมเมนต์นะ ผมชอบเขามากตอนนักเตะนะครับนะ แล้วก็ เป็นอันนี้นะครับนะเป็นรายงานจากเบนจาคอบนะครับ เป็น สหพันธ์ฟุตบอลนะครับตุรกีนะฮะก็ได้มีการประกาศ statement นะออกมา support นะครับนะ support ประเทศซาอุดิอาระเบียทุกคนนะครับทีมชาติ statement ตุรกีนะครับ ออกมา support ซาอุบอกว่าเฮ้ยพวกเขาเนี่ยเห็นด้วยนะที่ถ้าหากว่าซาอุเนี่ยนะครับนะจะเป็นเจ้าภาพในบอลโลกนะครับปี 2034 นะครับนะ 2034 นะครับ โดยเขาก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยซาอุเนี่ยเขาถือว่าเฮ้ยมีแบบศักยภาพเพียงพอนะที่จะเป็นเจ้าภาพบอลโลกได้นะครับนะมีคุณภาพมากพอมีศักยภาพนะครับมี stadium ที่ยอดเยี่ยมนะครับนะมีการดูแลมีการ support ที่โอเคนะครับก็ออกมาสนับสนุนนะสนับสนุนนะครับให้ซาอุเนี่ยเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกนะครับในปี 2034 นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็ยังไม่ได้มีการประกาศยืนยันแต่อย่างใดนะครับนะว่าจะเป็นซาอุแน่ๆนะครับแต่ว่าซาอุเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งก็แล้วกันนะครับนะในปี 2034 นะครับที่จะมาเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกนะครับซึ่งก็แหมประกาศออกมาแบบนี้ก็เหมือนก็แบบ มันจะเรียกว่าไงอ่ะบางคนเขาก็แซวใช่ไหมแบบแหมเอาใจซาอุเลยนะตุรกีนั่นนู่นนี่นะครับนะก็ อาจจะเกี่ยวกับฟุตบอลแหละหรือมันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้เขาอาจจะแบบคิดอย่างนี้จริงๆก็ได้ตุรกีอ่ะว่าแบบซาอุมันก็ดีนะ เราก็ support กันแล้วกันอาจจะคิดแค่นี้ก็ได้นะครับแต่ก็คนก็แซวกันไปว่าแบบแหมไม่จริงหรอกมันต้องมีอะไรบางอย่างนั่นนู่นนี่นะครับนะก็มารอดูกันแล้วกันนะครับนะว่าซาอุจะได้เป็นเจ้าภาพไหมนะครับนะ เมื่อกี้บอลโลกใช่ไหมอันนี้เราตัดมาที่บอลยูโรบ้างนะครับนะก็เป็นคุณเบนยาคอบเหมือนเดิมนะครับนะเขาก็ออกมาอัปเดตนะฮะบอกว่าตอนนี้นะครับนะ UK แล้วก็ไอร์แลนด์นะครับนะ ทั้ง2กลุ่มนี้ UK เนี่ยก็จะมีนะครับมีเวลมีอังกฤษมีสกอตแลนด์ใช่ไหมกับไอร์แลนด์นะครับนะรวมกัน เตรียมที่จะเสนอตัวนะฮะขอเป็นเจ้าภาพนะครับการแข่งขันยูโรนะครับในปี 2028 นะครับหรืออีก 5 ปีข้างหน้านะครับนะก็จะขอเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่ง การแข่งขันเขาเรียกว่าอะไรการเสนอตัวในครั้งนี้นะครับนะมันจะทำให้นะครับสนามต่างๆในอังกฤษนะครับหลายสนามเนี่ยก็จะถูกใช้ในฟุตบอลยูโรนะครับนะอย่างในนี้ที่เขายกตัวอย่างมาก็เนี่ยนะครับมากมายเลยท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับนะไว้ สนามเอเวอร์ตันนะมันชื่ออะไรวะนั่นแหละ ไอ้กูดิสันพาร์คใช่ไหมสเปอร์กูดิสันพาร์คเอติฮัดวิลล่าพาร์คเซนต์เจมส์พาร์คนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับนะก็สนามต่างๆที่ในอังกฤษที่เราเห็นกันนี่แหละนะครับนะก็ถ้าหากว่า UK กับไอร์แลนด์นะครับนะได้รับการยืนยันว่าเป็นเจ้าภาพฟุตบอลยูโรแน่ๆเนี่ยนะครับนะสนามเหล่านี้ก็จะต้องถูกใช้ในการแข่งขันยูโรนะครับแล้วก็แน่นอนว่ารวมไปถึงสนามเอมิเรตส์สเตเดียมของเราด้วยนะฮะก็รอดูกันแล้วกันนะครับว่าจะได้ไม่ได้ยังไงนะครับนะซึ่งก็ส่วนตัวผมก็อยากดูนะยูโรในอังกฤษยูโรใน UK แบบนี้นะครับมันก็น่าจะ น่าจะดีเหมือนกันบรรยากาศเพราะว่าการ support จากแฟนบอลในอังกฤษเนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมนะครับและสนามเขาก็พร้อมอยู่แล้วนะครับก็มารอดูกันแล้วกันนะครับนะ โอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้กับข่าวเช้าที่เราเตรียมมานะครับมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงพักเบรกทีมชาติพอดีด้วยเนาะแล้วบอลลีกก็เพิ่งเตะจบไปเมื่อวานนะครับยังไงเนี่ยก็มารอดูกันแล้วกันนะครับนะว่าอัปเดตตัวเจ็บอัปเดต ข่าวนั่นนู่นนี่จะเป็นยังไงนะครับนะก็เดี๋ยวมาว่ากันแล้วกันเนาะส่วนวันนี้ตอนเย็น 1 ทุ่มตรงนะครับนะเดี๋ยวมีไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยขออุบไว้ก่อนนะครับนะและคำว่าขออุบไว้ก่อนก็คือยังไม่ได้คิดเลย <laughs> ยังไม่ได้คิดทุกคนยังคิดไม่ออกนะครับไม่รู้กันว่าจะพูดอะไรดีนะครับแต่ก็สัญญาว่าเดี๋ยวจะหาเรื่องมาคุยกันให้ได้แน่นอนนะครับนะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับนะโอเคยังไงวันนี้ทุกคนก็ วันอังคารนะครับที่10เดือน10นะอย่าลืมนะครับนะใครมีแผนจะช้อปปิ้งใครมีของที่เตรียมไว้อยากจะช้อปปิ้งอยากจะซื้อไว้วันนี้10เดือน10แล้วนะก็จัดกันได้นะครับนะจัดกันได้โค้ดส่วนลดต่างๆก็ไปใช้กันให้เต็มที่นะครับนะก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนก็แล้วกันนะครับนะแล้วก็อย่างตอนเนี้ยที่บ้านผมฝนตกอยู่ด้วยแต่เช้าเลยนะครับยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับนะแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น1ทุ่มตรงเหมือนเดิมนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย